แรปสีดำนะคะ แต่งหล่อเสริมความดุดันให้กับเจ้ารถคันนี้นะคะเป็นแบบเรียบหรูหน่อยเนาะเราอาจจะเรียกว่าทรงนะคะ
ชุดแต่งทรงนี้เลย
ของเป็นแบบ RS นะคะเองเลยนะคะ
Request
ถามว่าข้อดีของการซื้อ Mazda เนี่ยมันก็ดีนะ เราดีไซน์รถเราได้เองเลย จะเอาจากไหนอ่ะ จะเอาแบบนี้ที่ไหนถามก่อน ซึ่งจริงๆรุ่น C ไม่ใช่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวยกขึ้นภาพนิ่งให้ดูพวงมาลัยของรุ่น C จริงๆไม่ใช่แบบนี้ แต่อันนี้คือเป็นหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จับกระชับมือเลย คือทำมาให้ในรุ่น C แล้วอะ
I know what you say when every day I'm coming home. You want me to stay, I'm not gonna wait. Coming home, coming home, coming home, coming home.
สวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ Channel Lady Yoki นะคะ วันนี้นะคะจะพามาพบกับ Mazda รุ่นไหน เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าคันนี้นะคะที่เตรียมส่งมอบนะคะ แต่งอะไรไปบ้าง อาจจะเป็นแนวทางนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจจะออกรถในช่วงนี้นะคะ ไปกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหยกจะพาไปชม Mazda สอง เดี๋ยวขอกลับกล้องนิดนึงนะคะนี่แอบเห็นอยู่ไกลๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Mazda สอง นะคะ รุ่น C สี่ ประตูนะคะ สีเป็นสีใหม่นะคะ สีนี้ไม่เพิ่มเงินแต่อย่างใดนะคะ เป็นสีบรอนซ์ แพลทินัมควอซ์นะคะ นี่ เราเรียกง่ายๆเลยว่า Mazda สอง สี่ ประตูนะคะ คันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วตัว Mazda เนี่ย สี่ กับ ห้า ประตูนะคะ ไม่ว่าลูกค้านะจะเลือกแบบไหน ราคาเนี่ยจะเท่ากันนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปชมนะคะ ด้านหน้าเลย นี่แบบนี้นะคะ Mazda สอง เนี่ยเดี๋ยวหยกแจ้งก่อนนะว่ามันเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม แรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของอัตราเร่งนะ เพียงพอสำหรับการใช้งานอยู่แล้วนะคะ ราคาของคันนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีนี้เหมือนที่ย้ำไปข้างต้น ไม่เพิ่มค่าสีแต่อย่างใด แต่เป็นสีมาใหม่ เป็นสีน้องใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปชมคร่าวๆ คันนี้แต่งอะไรไปแล้วบ้าง เริ่มจากนี่ สังเกตเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวโลโก้ Mazda ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีตัว Signature Wing นะคะ แต่ว่า Signature Wing คันนี้นะคะ จริงๆมันจะเป็นโครเมียมนะคะ ได้ทำการนะคะ แรปสีดำนะคะ แต่งหล่อเสริมความดุดันให้กับเจ้ารถคันนี้เลยนะคะ รวมไปถึงนี่ตัวชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งทรงนี้นะคะ เป็นแบบเรียบหรูหน่อยเนาะ เราอาจจะเรียกว่าทรงนะคะ ของเป็นแบบ RS นะคะ ตัวนี้เป็นทรง X ของ XTheme นะ นี่ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นถ้าเป็นทรงเนี้ย ถ้าถามหยกนะ คือลูกค้าใช้ได้เลยยาวๆ แบบนานๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเวลาที่เราเข้าศูนย์ สมมติว่าต่างสถานที่ หรือว่าต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เวลาเคลมนะ จะไม่มีปัญหาเลย ถ้าเป็นชุดแต่งแบบนี้นะคะ คือมันจะเป็นแบบแพร่หลาย เป็นที่นิยม เป็นถ้าเรียกก็คือเหมือนเป็นเบสิกอะสำหรับตัวชุดแต่งนะ คือเรียบๆ แต่อยู่นานแล้วก็คงทนไม่เบื่อนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปชมอีกทีนะคะ ตัวกระจังหน้านะ เป็นลายรังผึ้งเหมือนเดิมนะคะ แต่สีก็คือจะเป็นสีดำด้านนะคะ นี่ ถ้ารุ่น C สีจะเป็นดำด้าน แรปดำตรงนี้ให้ด้วยไม่พอ นี่ แรปตรงนี้ให้ด้วย เท่ากับว่าเวลาเรามองมานะ มันจะรับกันนี่ทั้งหมด สาม ชิ้นเลยนะคะ นี่ แล้วตัวนี้นะคะ เป็นชุดโคมไฟหน้านะคะ เป็นตัว Daytime เนาะ ตัวนี้นะคะ เป็น แอล อี ดี Daytime นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเกิด จะเปิดปิดนะคะ อัตโนมัติเวลาลูกค้านะคะ แบบอยู่ในที่มืดนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับได้อัตโนมัตินะคะ ตั้ง ตั้งระบบไฟไว้ที่ออโต้เนาะ แต่ว่าเวลาที่เราส่งมอบรถหรือว่ารับรถเนี่ย ระบบการ พี ดี ไอ หรือตรวจรถก่อนส่งมอบเนี่ย เขาจะตั้งไว้ที่ออโต้ส่วนใหญ่อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบห้า นี่ ลายแม็กจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงกลางจะมีดุมล้อนะคะ เป็นโลโก้ Mazda และพร้อมด้วยน็อตล้อทั้งหมด สี่ ล้อนะคะ ระบบเบรกนะคะ เป็นแบบ การสั่นสะเทือนเนาะ เป็นแบบ MacPherson Strut นะคะ แล้วก็เป็นหน้าดิสหลังดัมนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย ถามว่ายางตัวนี้ก็เป็นยางดันลอปแก้มยางสูงพอสมควร มันช่วยในเรื่องของการขับขี่ที่นุ่มนวลนะคะ แล้วก็ทำให้เราบังคับรถง่ายกระชับ เวลาที่เราลงหลุมหรือว่าถนนเรียบเนี่ย สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจเลยนะคะ นี่สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นชิ้นสเกิร์ตข้างนะคะ จะเข้ากันกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงตรงนี้นะคะ เป็นนี่ เราจะเห็นสังเกตว่าตัวชุดพับกระจกเนี่ยนะคะ อ่า ถ้าเราสตาร์ทรถนะ มันจะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนี่ ไฟเลี้ยว ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย เส้นไฟเลี้ยวก็จะทำงานแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเปิดรถนะคะ นี่เราก็จะมีเจ้าปุ่มนี้เป็น Smart Keyless Entry นะคะ กุญแจอยู่ในตัวสามารถเปิดได้ แปดสิบ เซนนะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะ หยกติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าฟิล์มนี้มีใบรับประกันให้เรียบร้อยนะคะ ข้อดีของฟิล์มเซรามิก เวลามองข้างในจะเป็นแบบนี้ เวลาเรามองจากด้านนอกเนี่ย จะมืดเลย เห็นไหมคะ คือมันแทบจะมองไม่เห็นข้างในเลยนะ แล้วก็ข้อดีของฟิล์มเซรามิกเนี่ย มันจะช่วยป้องกันรังสี ยู วี น่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เดี๋ยวยกเปิดให้ดูเนาะ แล้วก็สิ่งที่สังเกตเวลาเราเปิดประตูมา สิ่งที่สะดุดตามากเลยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแผงประตูนะคะ แผงประตูข้างแล้วก็มาพร้อมกับนี่บุหนังนะคะ สีน้ำตาล dark chocolate คือสวยมาก สีนี้นะ และหนังคือหนังนิ่มมากนะคะ เดินได้คู่สีเทาแบบนี้นะคะ มาเลยทั้งหมด สี่ ชิ้นนะ มาพร้อมด้วยมือเปิดนะคะ สีเงินซาตินนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแผงควบคุมกระจกทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ ควบคุมการทำงานของการปรับพับกระจกซ้ายขวาปรับพับนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ ลำโพงนะคะ ก็จะมีอยู่แบบนี้นะคะ คือดีไซน์มาพอดีแล้วก็ลงตัวมาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ พอเปิดเข้ามา ตัวนี้ก็คือจะเป็นทำให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าขับเพจกันรอยนะคะ นี่ อันนี้แสงมันจะเข้าฝั่งนู้นนิดนึงนะ มันยังเห็นสีไม่ชัดนะ เดี๋ยวหยกถ่ายให้ดูตัวเบาะก่อนนะคะ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอธิบายตัวรถข้างในนะ จริงๆอะคืออยากให้เห็นสีเบาะมากเลยนะคะ นี่ นี่ฝั่งเนี้ยคือโดนแสงเต็มๆนะคะ ก็คือแบบจะชัดมาก นี่ เป็นน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ แบบสีสวยมากอะ่ะ มันไม่ได้ขาวนะ คุณลูกค้า มันจะออกแบบทึบหน่อยนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวยกให้ค่อยๆดูนะคะ คือแผงประตูข้างทั้งหมดนะคะ สี่ด้านไม่พอนะคะ คือหุ้มนี่ ด้านหน้าให้อีกนะคะ แล้วก็นี่ ยังมี อันนี้ คือพอมาดูเบาะแบบนี้แล้วคือ สวยมาก อันนี้ลูกค้า request เองเลยนะคะ ถามว่าข้อดีของการซื้อ Mazda เนี่ยมันก็ดีนะ เราดีไซน์รถเราได้เองเลย จะเอาจากไหนอ่ะ จะเอาแบบนี้ที่ไหน ถามก่อน เนี่ยลูกค้าดีไซน์เลือกชุดแต่งเองนะคะ เลือกสีเบาะหนังเอง และดูงานเบาะหนังนะคะ มีเส้นตรงกลางเย็บอย่างปราณีตนะคะ ไม่ต้องกลัวในในเรื่องของการใช้งาน เวลาลูกค้าใช้ไปเกิดปัญหาเคลมได้นะคะ เออ เกิดจากการใช้งาน แต่ว่า เออก็ให้ดูแลรักษานิดนึงเนาะ มันก็มีวารันตีของมันอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ นี่ งานข้างหลังก็คือเนียบมากอะบอกเลย สวยจริง สวยจริง แล้วใครจะรู้อะว่าเนี่ยคือรุ่น C เอาดีๆ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วมันว้าวตรงไหนไหม เดี๋ยวโยจะพาไปดูอีกอันหนึ่งแล้วขออนุญาตนะคะ เข้านั่งในตัวรถสักครู่นะคะ นี่ สิ่งที่แบบต้องให้ดูเลยอะคือตัวนี้เลย ตัวนี้เลย
Wow.
มันคือพวงมาลัยรุ่น C ซึ่งจริงๆรุ่น C ไม่ใช่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวยกขึ้นภาพนิ่งให้ดูพวงมาลัยของรุ่น C จริงๆไม่ใช่แบบนี้ แต่อันนี้คือเป็นหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จับกระชับมือเลย คือทำมาให้ในรุ่น C แล้วอะคืออันนี้ทำเป็นแถมนะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการโปรโมชั่นแบบไหน เราสามารถทำแถมไปในแคมเปญได้หรือเปล่านะคะ ถ้าทำแถมได้คือหยกทำเลย แต่ถ้าแบบโอ้โหมันสุดจริงๆอะเนี่ย อันนี้ลูกค้าอาจจะต้องติดตั้งเพิ่มนะ แต่ลูกค้าก็ได้ในราคาที่ย่อมเยานะคะ นี่ แต่รุ่น C เนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้นะคะ เป็น display ตรงนี้มันจะไม่มี แต่ว่าระบบ Push Start นี่เหมือนเดิมนะคะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วเหมือนเดิมนะคะ แอร์แยกเป็นอิสระ สาม จุดเหมือนเดิมนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำงานของนี่ เป็นพวกระบบไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยว อันนี้นะคะ เป็นเปิดไฟยก เป็นเขาเรียกอะไรอะทำแบบไฟให้ดูเนาะ นี่ ส่วนใหญ่นะ เวลาที่ออกจากโชว์รูมนะคะ จะตั้งไว้เป็นแบบอัตโนมัติเนาะ หมายถึงว่าเวลาที่ระบบต่างๆมันออนเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเปิดปิดอะไรนะคะ เราคือตั้งไว้ออโต้อย่างเดียวเนาะนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย info นะคะ รุ่น C ก็ยังมีให้นะ ใช่ว่าจะไม่มี แต่มันจะไม่มีตรงนี้นะคะ ก็แต่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านเหมือนเดิม ปรับได้สี่ทิศทางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ ซี นะคะ เป็นพัดลมนะคะ อันนี้แอร์เป่าเข้าหาตัวจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ กุญแจก็จะเป็นสองดอกแบบนี้ เดี๋ยวยกหยิบให้ดู กุญแจนะคะ จะเป็นสองดอกแบบนี้ ลูกค้าจะต้องได้กุญแจในวันรับรถทั้งหมดสองดอกด้วยกัน ตัวนี้ก็จะเป็นล็อก ปลดล็อก เปิดท้ายรถ เปิดท้ายรถเนี่ยทำได้สามวิธี เปิดจากกุญแจหนึ่ง แล้วก็เปิดจากตรงนี้นะคะ หนึ่ง แล้วก็จากท้ายรถอีกหนึ่งนะคะ สำหรับตรงนี้จะเป็นเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ นี่ ก็จะเป็น D N R ถอยหลัง P นะคะ จอดสนิทสำหรับปุ่มอันนี้ก็คือเวลาที่เรานะคะ จอดในห้างนะคะ ต้องการจะใช้เกียร์ว่างแล้วเหมือนให้ขยับรถได้นะคะ ก็ใช้ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ข้อดีของเกียร์ Mazda เนี่ยสามารถปรับเป็นเกียร์ Manual Mode ได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงตัว Drive Selection นะคะ เอาภาษาง่ายๆภาษาเราเลยนะ หยกพูดแบบว่าเออเอาให้คนใช้อะเข้าใจง่ายๆเนาะ ตัวนี้เป็นปุ่มเร่งแซง อยากเร่งแซง อยากรอบมันเร่งเร็วนะคะ กดตัวนี้เลย พอเราแซงปุ๊บ หยกแนะนำให้ปิดนะ ถ้าไม่ปิดนี่คือกินน้ำมันมากนะ กินน้ำมันเลยอะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Center Commander นะ สามารถนี่ ขึ้นลงซ้ายขวาหมุนได้หมด มันใช้ควบคุมการทำงานของจอนะคะ แล้วก็ระบบอันนี้นะคะรองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ ก็คือเวลาที่เราต้องการแบบเหมือนใช้ข้อมูลในโทรศัพท์เนี่ยสามารถลิงก์เข้าไปที่หน้าจอได้เลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าอีก มีในรุ่น C แล้วจ้ะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเนี่ยการใช้งาน ตอนนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหยกจะลองออนระบบให้นิดนึงนะคะ เวลาที่เราเหมือนจะสตาร์ทรถเนาะ นี่กด on ระบบนะคะ เหยียบเบรก กด push start นะคะ หน้าจอจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ คือจะแจ้งทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนะยก คือมือหนึ่งเนาะ มือมันก็เลยแบบไม่ถนัด อันนี้ก็คือนะคะ จะเป็นแบบตัวบอกน้ำมันบวกบอกแรงนะคะ อันนี้เป็นมาตรวัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบอกว่าเออเราวิ่งรถคันนี้ใช้มากี่กิโลแล้วอะไรเงี้ย คร่าวๆก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ทุกอย่างไฟจะขึ้นหมด แล้วก็ตัวเนี้ยคือยังทัชได้เนาะ แต่ว่าก็ไม่แนะนำนะ ยกให้นี่ เดี๋ยวยกหมุนจากอย่างนี้นะคะ นี่มันก็คือเนี่ยมาควบคุมอย่างเงี้ย เวลาลูกค้าขับรถเนี่ยนะคะ ก็คือ ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเอื้อมมือประทัดเนาะ อันนี้ก็คือจะลิงก์กับหน้าจอทั้งหมดนะคะ อันนี้ แล้วก็ยังไม่พอเนาะ อันนี้แถมกล้องบันทึก หน้าให้อีกนะคะ เดี๋ยวยกจะให้ดูด้านหน้า อ๋อมันไม่ มันไม่ มันไม่ได้อะเดี๋ยวนะ ได้ไหม ไม่แน่ใจ เดี๋ยว ก็สำหรับอันนี้ก็จะคือเป็นแถมนะคะ ตัวกล้องบันทึกภาพหน้ารถพร้อม memory ให้อีกนะคะ สาวๆเดินผ่าน โอเคนะ การใช้งานคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเบรกนะยังเป็น เบรกมือนะคะ แบบนี้อยู่ เนาะ ยังจะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ นี่ ก็เดี๋ยว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนี่ไฟก็จะเป็นสองดวงแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกระจกนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย จะมีให้ทั้งสองฝั่งเลย นี่ อันนี้คือ Mazda สอง รุ่น C สี่ประตู เดี๋ยวยกพาไปชม ด้านหลังนะคะสำหรับข้างหลัง นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี้คือ ให้มานั่งข้างในเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะ วางน้ำ เรามองจากอย่างนี้เนาะ สวยอยู่นะ สวยเลยอะหยกว่า โอเค ก็เดี๋ยวพาไปชมทางด้านท้ายรถต่อ ขอปิดระบบ นิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอารถไปเติมน้ำมันเพื่อเตรียมส่งมอบนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ เราก็มาดูตรงนี้เลย เริ่มตั้งแต่ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายนี่ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ให้ความส่องสว่างอย่างชัดเจนนะ เวลากลางคืนที่รถด้านหลังนะคะ ขับตามเรามาเนี่ย ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์แนบท้ายสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่ กำลังแบบสวยนะคะ ไม่แบบไอ้นี่มากนะ ไม่ได้สูงเกินไปนะคะ ด้านหลังสิ่งที่เราจะเห็นนะคะ แล้วก็แบบสะดุดตาเลยเนี่ย มันจะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งเนี่ยเป็นหยกบอกแล้วว่าแบบนี้มันจะไม่ได้ดูเทอะทะมากเกินไปนะคะ เป็นแบบเรียบแต่ดูไม่เบื่อนะคะ ตัวนี้คนติดเยอะเหมือนกันนะ เอาจริงๆ บางคนไม่ชอบแบบ วูบวาบอ่ะ อันนี้คือขับได้นานๆอ่ะ อันนี้หยกหยกแนะนำอันนี้นะคะ สำหรับตัวท่อนะ จะมีทั้งสองอัน แต่จะเป็นท่อหลอกอันนึงนะ ท่อจริงอยู่ทางด้านขวานะคะ นี่ซึ่งตัว C นะคะ ตัวท่อเอ่อปลายท่อของตัว C เนี่ย จริงๆอ่ะมันจะเป็นเหมือนท่อที่มันไม่สวยอ่ะ แต่ตัวนี้คือทำครอบโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ แล้วก็รวมไปถึง นี่ ตัวกล้องมองหลัง ถามว่าแค่นี้ไม่เพียงพออีกเหรอรุ่น C เดี๋ยวยกเปิดท้ายให้ดู เดี๋ยวยกพาดูนี่ เปิดท้ายแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถาดปูท้ายรถนะคะ เวลาเราเก็บของนะ มันก็จะไม่แบบเลอะนะ อ่า แล้วก็ นี่ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีชุดปะให้นะคะสำหรับคุณผู้หญิงหรือคนที่แบบว่าเวลาถ้าเกิดสมมติปะยางยางรั่วอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแบบ เราจะไม่สามารถแบบเปลี่ยนยางอะไรได้เนี่ย สามารถใช้ตัวชุดจุ๊บเนี่ยจิ้มลงไปในรูนะ มันก็จะสามารถวิ่งได้อีก หกสิบถึงแปดสิบ เพื่อหาร้านปะยางนะคะ นี่ก็คือแบบสะดวกสบายเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว พับเบาะ เบาะที่เราเห็นจะสามารถพับราบนะคะ ไม่ว่าจะ หกสิบ สี่สิบ หรือพับทั้งหมดเลย เดี๋ยวลองพับให้ดูนะ อ่า เดี๋ยวจะพับให้ดูข้างข้างเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะคือพับราบได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูจากด้านหลัง คือ คนจะนั่งฝั่งหนึ่งหรือจะพับราบไปเลย หรือว่าจะฝั่งเดียวก็ได้นะคะ แต่ถ้าต้องการที่จะขนทีวีสมมติ หกสิบ นิ้วเนี่ยสบายมากนะคะ นี่ คือถามว่า สี่ กับ ห้า ประตูจริงๆแล้วนะ ความเขาเรียกอะไรอ่ะ ภายในห้องโดยสารเหมือนกันต่างกันที่ท้ายเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าทรง ห้า ประตูมันก็จะสูง คือเวลาที่เราเปิดขึ้นมาเนาะ มันก็จะสูง มันมันจะเก็บของได้สูง แต่ท้ายมันก็จะสั้นไม่ได้กว้างเหมือนรุ่น สี่ ประตูนะคะ อ่า แล้วแต่เลือกเนาะว่าชอบแบบไหน ทั้ง สี่ และ ห้า ประตูราคาเท่ากัน ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เปิดฝาถังน้ำมันเนาะ เรากดจากด้านในนะ เมื่อกี้หยกหยกบอกไหมอ่ะ คือสามารถกดจากด้านในได้เลยนะคะ เราจะเติมน้ำมันสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเติมได้ อี ยี่สิบ นะคะ โซฮอ เก้าห้า นะคะ ห้ามเติมผสมนะ คือจริงๆแล้วถ้าทางที่แบบดีปลอดภัยกับเครื่องยนต์เนี่ย ควรจะเลือกแบบ อันใดอันหนึ่งหมดก่อนนะคะ คือไม่ไม่ไม่แนะนำให้เติมผสมนะคะ นี่ คร่าวๆนะสำหรับ ใครที่ต้องการจะออกรถนะคะ ใน segment แบบนี้นะคะ ข้อดีของ Mazda สองเนี่ยเอาจริงๆเลย ถ้าอยากจะรู้นะคะ ในเรื่องของพวก option ในเรื่องของการขับขี่นะคะหยกแนะนำให้มาทดลองขับนะคะ ก็ จะสามารถรู้ว่าสมรรถนะรถเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะอัตราเร่งวงเลี้ยวระยะเบรกตัวที่จะแบบใช้แล้วก็พาเราไปในทุกๆที่เนี่ยมัน safety ผู้ขับขี่อย่างไงบ้างนะคะไม่ต้องเชื่อเนาะ ไม่ต้องเชื่อที่ปรึกษาการขายไม่ต้องเชื่อหยกนะว่าอุ๊ยช่วงล่างมันดีฉันจะรู้ได้ไงว่ามันดีต้องมาลองนะคะก่อนจะซื้อเนี่ยทุกอย่างคือของมันราคาสูงถ้าถามหยกนะหยกแนะนำให้มาทดลองก่อนที่เราจะซื้อจริงหรือมาหาข้อมูลก่อนก็ได้นะคะว่าเออวงเลี้ยวมันเป็นยังไงพวงมาลัยไฟฟ้าที่เขาพูดกันเนี่ยมันเบาจริงไหมมันข้อดีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็ลองมาหาข้อมูลก่อนซื้อจริงได้เราอยากออกแบบแบบไหนสไตล์ไหนพี่หยกขอดูสีเบาะดิหนูไม่ชอบสีนี้แต่มีสีอื่นไหม มาดูได้เลยนะคะ นี่ สำหรับ Mazda สอง คันนี้นะคะ ถ้าถามว่าโปรโมชั่นประจำเดือนนะคะตอนนี้นะคะก็ถ้าเป็นแต่งแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีโปรให้นะคะก็คือ แถมทั้งหมดนะคะทั้งชุดแต่งทั้งเบาะหนังทั้งแรปกระจังหน้าทั้งพวงมาลัยก็มีหรือลูกค้าอยากได้เป็นดอกเบี้ยต่ำก็มีอันนี้ก็คือค่อยมาคุยรายละเอียดกันที่โชว์รูมนะคะ หลังจากที่พาชมนะคะ Mazda สอง รุ่น C นะคะ สีบรอนซ์ แพลทินั่มควอซ์ นะคะไปแล้วนะคะวันนี้รู้สึกนะมีสองนะคะก็มีรายละเอียดนะคะหลายอย่างนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะที่เกิด นะคะ
I know what you say when every day I'm coming home.
เกิดแบบนี้นะ คะโดน ใจใครหรือว่ารู้สึกว่า
You want me to stay, I'm not gonna wait.
ก็ นะคะก็ลองทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ทาง เปลี่ยน แต่หรืออยาก ได้ ข้อมูล นะคะเบอร์ติดต่อหยกนะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ เก้า สอง หก สอง สอง หยก เอส ซี นะคะที่ปรึกษาการขายประจำ สามารถ ทักถามได้เลย มี
I know what you say when every day I'm coming home.
รออยู่นะ อยากได้รถ
You want me to stay, I'm not gonna wait.
สวัสดีค่ะ มาจองกันนะ
Coming, coming, coming.